สื้อที่ใหญ่แล้วก็ไหล่ตกนะคะทุกคน เราต้องขีดเส้นวงแขนใหม่นะคะ ก็เก็บไหล่ขึ้นวงแขนใหม่ แล้วก็คือเนี่ยค่ะ เราเลาะออกมาเป็นแบบนี้เลย ก็ทีนี้ก็วงแขนเสื้อเราขีดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ตัวเสื้อกับแขนเสื้อ ให้เราใช้เข็มหมุดกัดนะคะทุกคน กัดเพื่อที่จะนำไปเย็บนะคะ ตามสัดส่วนของลูกค้าเลยนะคะทุกคน เราวัดไหล่ได้เท่าไหร่ วัดรอบรักแร้ได้เท่าไหร่ ทุกอย่างที่เราวัดพอดีต้องบวกหลวมนะคะ อยู่ที่ความชอบของลูกค้าบวกหลวม บวกมากบวกน้อยอยู่ที่ความชอบของลูกค้า การกัดเข็มหมุดก่อนที่เราจะไปเย็บ มันเป็นการจัดระเบียบวงแขนเสื้อกับตัวเสื้อนะคะ เพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการเย็บจะช่วยให้เราเย็บง่ายขึ้นนะคะ จากว่าแขนเสื้อนี่เขามีส่วนโค้ง ก็จะเย็บยากนิดนึง ก็ถ้าให้ง่ายก็เราต้องเนี่ยค่ะ ต้องกัดเข็มหมุด แต่ว่าถ้าเราตั้งจักรเลยเย็บยากนะคะ แต่สำหรับมือใหม่การกัดเข็มหมุดแขนเสื้อ ก็จะดูเหมือนยากนิดนึง แต่เราทำบ่อยๆเราจะเก่งขึ้นนะคะ บางทีแขนเสื้อ บางทีผ้าจะดูเหมือนเหลือๆ ให้เราผ่อนผ้านิดนึงนะคะทุกคน ผ่อนผ้านิดนึงค่ะ แล้วก็ไล่ไปทีละนิด สำหรับมือใหม่อาจจะดูยากนิดนึง แต่ก็ฝึกเรื่อยๆก็จะเก่งนะคะ เรากัดเสร็จแล้วก็ทีนี้เราจะไปเย็บกันแล้วนะ เราก็เดินเย็บวงแขนเสื้อก่อนจ้า เราเดินเย็บทั้งสองข้างให้เสร็จก่อนนะคะ พอเย็บเสร็จแล้วก็เราถึงจะเอาไปโพ้งริมนะคะทุกคน แต่ลืมบอกไปนะคะ ให้เราเดินเย็บฝั่งที่เป็นแขนเสื้อนะคะทุกคน ไม่เดินฝั่งที่เป็นตัวเสื้อนะ ไม่งงนะคะ เดินเย็บฝั่งแขนเสื้อ จะเย็บง่ายกว่าค่ะ ก็มากัดเข็มหมุด ตะเข็บใต้แขนแล้วก็ตะเข็บข้างลำตัวนะคะ เรากัดเข็มหมุดเสร็จแล้วก็เราจะเดินเย็บก็ตลอดแนวเลย มากงานแบบนี้จะเผื่อเย็บแค่1เซนนะคะ เพราะว่าเวลาเราไปผง เราก็โพ้งตะเข็บคู่ ก็เดินตั้งแต่ใต้แขนเลยจ้า เดินใต้แขนจนถึงชายเสื้อนะคะ ลักษณะนี้ก็คือเราจะเข้าเหมือนเสื้อผู้ชาย อันนี้จะเป็นงานซื้อที่ลูกค้าซื้อมานะคะ เย็บเสร็จแล้วทีนี้ก็เราจะเจียนผ้าออกเหลือแค่ 1 เส้น แล้วก็เราจะไปโพ้งตะเข็บคู่ เราเจียนผ้าออกเหลือ 1 เซนประมาณนี้ค่ะ ก็เอาไปโพ้งริมนะคะ โอเค งานเสร็จเรียบร้อยจ้า เสร็จสมบูรณ์แล้วก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะ งานปรับไซส์